อ๋อมาแล้วถังรถถัง ดูเกมนี้จะรอดหรือไม่ กับ skill การขับรถสุด แข็งแกร่ง แข็งมาก ขับให้ตรงทางยังลำบากเลย อยู่ด้วยอยู่ด้วย อยู่ด้วยอยู่ด้วย ไปด้วย ไปไหนไปด้วยไม่ได้ช่วยบรรเทา ไปด้วยคนไปด้วยคนฮอยิงฮอกัน <laughs> เปลี่ยนขวาว่ะ ไม่โดน นี่ก็ยังไม่โดน นี่ก็ไม่โดน ไปเถอะถ้ามันจะอ่อนขนาดนี้นะ ช้าช้า เพื่อนเรากำลังลำบาก แล้วเมื่อไหร่กูจะยิงโดนวะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนโดนยิงอ่ะ เออยิงไม่โดน what the fuck อย่างกากอะ รอพื้นตม แหมยิงพื้นแม่นจัง เฮ้ย สอยอ่ะ นี่เลยจะพลาด นี่เดี๋ยวจะพลาด <laughs> นั่นรออะไรอ่ะรอเพื่อนเหรอ มีเครื่องบินก่อนนะ ไปหาเหยื่อหาเหยื่อ ไม่เข้าบินเจ็ตกันเลยเหรอ พังกันไปหมดแล้ว สวัสดี ตายฮอเล็ก ตายทักทายทักทาย ฮ่าฮ่าเรียบร้อยแตก ทำต่อ ทิ้งไปหนึ่งดอก ไปโดน โดดลงมาแล้ว ไม่กลางร่มนาทีอะ ไม่มีแล้วไม่มีอะไรให้ยิงแล้ว อ้าวพวกเราอะ พวกเรา ยัดไปเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ กลางถนน <laughs> ยืนกลางถนนยืนทำอะไร แต่ดันไม่ตาย เอ้ขาโผล่ หอลำเลียง โดนไปหนึ่ง เอาไปอีกแถม เรียบร้อยล่วง เก็บมา ตายมีลูกเดียว รอมาต่ำๆดีกว่า เฮ้ยรถ รถ คาร์บอมแน่นอน จะห่อเหินเดินอากาศมาหาไหมวะ ไปนู่นวะ อ้อมอ้อมมีอ้อม เอ้ยนี่แน่ หน้าหงายไปดิ ก็ขึ้นมาที่เดิม อ้าวเฮ้ย เอ้ย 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 กูยิงกูยิงกู เร็วเร็วเร็วลั่นไป ตายสักทีสิวะเออ แรกอะ เกือบได้แล้วเนี่ย ถ้าเราไม่โดน Attack Jet ยิงนะรอด ก่อนเอ้ยโอกาส เอ้ยมงพื้นไปละ เรียบร้อยครับเตะ ไม่ทัน อ้าว ไหนรถถัง นี่เลยกำลังไปยิงรถถังมันอย่างนี้เลยนี่เนี่ย ผมมาเพื่อยิงรถถังโอ้ หน้าสะบัด แล้วทำไมกูต้องเป็นตัวซวยด้วยวะ อ่าไม่มีอะไรให้ขับเลย นี่ ฆ่ามึงหรือฆ่ามึง มาแล้วเว้ย มา พร้อม พร้อมมาก ใต้สะพาน ยังไงใครก็สนกันเล่าไม่สนสนเครื่องบินกับฮอเท่านั้นแหละ ใกล้ดีกว่า ความชัวร์ ขอใกล้ๆขอใกล้ๆ นี่แหละนี่แหละตายแน่นอน เอ้าชนเขาไปแล้ว ไม่ตาย เอออืม ยังพลิกมาชนะได้ไงเล่าสุดยอด เฮ้ยนั่นคนนี่ สวัสดี เราเพื่อนกัน เราคือเพื่อนกัน โอ้ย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  เราคือเพื่อนกัน จะไม่มีอ่ะ เอ๋ ได้อยู่มั้งคนนี้ หลบอยู่หลังหินนะ กูมาแล้ว เย้ยรถถัง เฮ้ยอย่าเพิ่งทำมันพังดิ เฮ้ยแล้วมันก็พังแล้ว แงบหลบเข้าตึกนี้ เช็คด้วยมันมีคนหรือเปล่า จบเตรียมไว้ แย่แล้ว เฮ้ย แกต้องตายกูจะให้ตายอ่ะ <laughs> ไม่มีอะไรให้ขับอีกแล้ว อ๋อ อ๋อก็ได้มาโชว์ความกากให้ดู มาเพื่อน <laughs> ไปตายด้วยกัน ขับไม่เก่งแต่อยากขับ อ๋อ ไปกันเถอะเพื่อนไม่รอดแล้ว <laughs> เล่นกาวชัดๆ <laughs> กี่ฮอกัน เฮ้ยเลิกยิงกูสักทีดิ กูก็ตายอ่ะ ไม่รู้เราเราต้องบินต่ำๆอ่าอีฮอเล็ก <laughs> ไอฮอเล็ก ไม่ได้เล่นรถใสมันเหิมเกริมจริงเลยพวกนี้ เดี๋ยวเพื่อนก็ได้ ฆ่าได้อยู่แล้วเพื่อน เคาะเคาะเคาะ ก็ยึดธงด้วย กระเถิบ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  มา เจอ skill ขับรถกู พระเจ้ายังยอมแพ้อะ <laughs> เออเนอะ ไปถึงฝั่งฝันไหมเนี่ย เอาดิจับตัวกูไม่ได้หรอก อ๋อ <laughs> เดี๋ยวนะประชดอ่ะ เอ่อ เอ่อ ไม่ ไม่ <laughs> ไม่มีอะไรครับ <laughs> มันไม่ยอมออกอ่ะ <laughs> เฮ้ยมีฮอเล็กนี่หว่า วิ่งไปมันช้า <laughs> แต่แล้วมันต้องขับรถไป <laughs> มาแล้ว <laughs> อ่าไม่ให้หรอกเว้ย ไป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  ไปเองก็ให้หนึ่งดอก ไปอันหนึ่งแถม จัดเข้าไปหนึ่งดอก เอา ตั้งหลักแป๊บ หาเหยื่อ ไม่ตายวะ ตายอ่ะ เออเออเออ ชนประตูตาย ชนประตูตาย เอ้เราไม่มีรถอะเพื่อนทำไงดีวะ ด้านมีคน ตายซะ โอ้เข้าไป หลังตัวเอง ไกลอ่ะ โคตรไกล กันตรงนั้นต่อเลย บ้านกำลังโดนยึด ต้องกลัวมันยิงไม่โดนหรอก <laughs> ไม่โดนก็เฮียแล้ว ตายสิวะ เออต้องงาน นะ แม่งอ้อมเหรอ ยั่งกล้า ฝีมือระดับพระการ ดีต่อเลยเพื่อน เออตอนนี้ก็หารถไฟก่อนแล้วกัน รถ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  เฮ้ย มานี่มึงอะ อ้าวพังไปซะแล้ว มาแล้ว เอ็งมีอะไรเจ๋งวะ เอ็งมีรถถังเหรอ อุ้ยโหเต็มหน้าเลย ร้อน <laughs> รู้สึกได้ถึงความร้อน สาม ตามไปฆ่ามัน ต้องเจอสุดยอดของสอยซะหน่อย เก็บสิ จะสอยอะไรมันไม่มีให้ยิงกันเนี่ยเอ้ยมีมีมี หลบก่อนให้มันไปยิงกับเพื่อนให้เรียบร้อยก่อน อ่าไปแต่ลูก ลูกแม่งลอยไปไหนก็ไม่รู้ หอเล็ก หอกระดิ่ว ได้ตั้งตัว ได้ตั้งตัวหนึ่งมันก็ดีแค่ไหนแล้วเพื่อน เออ จากไหนดีอ่ะ กระทงกระทง แหมมันไม่รู้หรอก เชื่อกูสิ <laughs> ไม่รู้ก็เฮียละ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ว่าผู้ใช้กาวในการลบ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยยังจะชุบกูมาลบด้วย ไม่โดนต่างหาก เพื่อนต้องไปเอาคืนแล้วว่ะ มีรถจี๊ปอยู่คันนึง จี๊ปตรงไหนก็ไม่จี๊ปนะใหญ่อยู่ อะไรก็ไม่รู้ ปวดหัวแล้ววะ เออ ยิงกู เกี่ยว แมปมีแต่หลุมมีแต่บอ ดิ ทำไมเป้ามันโยกวะ ขึ้นไปแล้วก็ตาย แต่ทำแบบนั้นเป็นเพื่ออะไร จะเอ๋ ตูด เรียบร้อยอีกดอกเดียวตาย ปึ้มไปซะ ขึ้นไปข้างบนแล้วเพื่อนนั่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 นเห็นป่ะเห็นป่ะ หรือว่ามันตามไปยิงมัน ตามตาม ไปไกลยังเล่า เกะกะระยะย้อย <laughs> ยิงโดนรถจี๊ปแต่ไม่พัง โอ้โคตรเยอะเลยอย่าได้รถมากวาดสักคันหนึ่ง แบบกวาดไปเลย แค่รถถัง ไม่โดน ไม่โดนอีกแล้ว ไม่โดนอีกแล้วทำไมวะ ทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ ผมไม่เข้าใจ เอ้ย เอานี่ไปเลยแล้วกัน เอ้ยเอ้ยยิงไม่ออกอืม เฮ้ยมันยิงไม่ออก ยิงไม่ออกกดใจไม่สุดนะ เหนื่อยใจกับฝีมือตัวเองจังเลย ได้ไม่ได้ไม่ได้ จุดนี้ไม่ให้เว้ย ไม่ให้ก็คือไม่ให้อ่ะ reload reload หาไปดีกว่า ระหว่างทาง reload ให้พร้อม มันมาแล้ว รอนี่ดีกว่า ไม่เห็นหรอกเชื่อกูสิ เห็นไม่เห็นมันไม่เห็นกูหรอก แม่บอกแล้วมันไม่เห็น อุ้ยเหี้ย เห็นไม่เห็นไม่เห็นกูหรอก ตายไปซะมึงอ่ะ ไม่ตาย โอเค ไอ้ล่าโคตรเนียน ไม่เนียนแล้วอย่างเงี้ย เราต้องทำสักอย่างกับรถถังแล้วล่ะ อย่างเช่นการไปขโมยรถถังมันมา เออ จะถึงอยู่แล้วอ่ะกูก็เจ็บฟรีอย่างเงี้ย อืม ฆ่ามันเพื่อน <laughs> แจ๋ว อะไรไปเชียร์ศัตรู แม่งเอ้ยโคตรสุดเลย ตัวเองไม่เชียร์เชียร์ศัตรูไม่ฆ่ากัน <laughs> เออเออ เออ ยิงเข้าแค่ยี่สิบเก้าเองอะแต่เรายิงเครื่อง ยิงแม่ง ฮึบ <laughs> เห็นเลย ตัวกูบินไปนู่นเลย เออเกิดเกิดนี่ดีกว่า ลงไปลงไปลงไปยิงมัน ไม่โดน ขึ้นไปสิวะ รอคันนู้นก็ได้ เฮ้ยหวัดดีหวัดดีหวัดดีโอ้เพื่อนกันเพื่อนกัน <laughs> บ้าเอ้ย เยอะจังวะเนี่ย อืม นี่ละกัน ตูม เอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยมึงติดอะไรเนี่ย <laughs> เออติดโคก ตายโง่ ตายโง่เลยเวน กดไว้ก่อน เข้าไปไม่โดนเดียว ยิงตูดมึง <laughs> เล่นเลยโง่โง่ <laughs> เออ โคตรเสียเลย ไม่เป็นเลย อืม <laughs> รถถังฝั่งกูมีสองคัน เอามาเอารถถังมาเล่นเอง เกิดสิวะ เฮ้อ มากับคันนี้ก็ได้ รถเหมือนกัน ไป ไม่ทัน แพ้ไปดิเล่นอย่างเงี้ย ไอ้บ้าเอ้ย